จากการประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้นล้นหลามของ Train to Busan ในภาคแรกนะครับ ซึ่งปลุกกระแสหนังซอมบี้เกาหลีให้โด่งดัง ไม่แปลกเลยที่จะนำมาซึ่งภาค 2 ในวันนี้ และวันนี้เราอยู่กับ Peninsula นั่นเองนะครับ Peninsula เป็นหนังต่อจาก Train to Busan นั่นเองนะครับ โดยเนื้อเรื่องจะต่อจากเหตุการณ์ในภาคแรก แต่ต้องบอกก่อนว่าตัวละครภาคที่ 2 ทั้งชุดนี้ไม่เกี่ยวเนื่องจากตัวละครในภาคแรกใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับผม ใครที่ประทับใจตัวละครจากภาคแรกต้องแสดงความเสียใจด้วยที่เขาไม่ได้ไปต่อณภาคนี้นะครับผม แต่ว่าภาคนี้ก็คงความเป็นซอมบี้ของเกาหลีอยู่ดีนะครับ ซึ่งจะมีความดราม่าในการดูให้เรานะครับ เราจะมีความอินกับตัวละครนะครับ โดยที่ภาคนี้จะเป็นเหตุการณ์ 4 ปีหลังจากภาคแรกนะครับผม ซึ่งภาคแรกจะเป็นช่วงเริ่มต้นของการแพร่ระบาดของซอมบี้ในเกาหลี และภาคนี้จะเป็นโลกหลังจากที่ซอมบี้ได้แพร่ระบาดไปแล้ว 4 ปีนะครับผมตัวเอกของเราก็เป็นอดีตนาวิกโยธินนะครับที่หนีรอดออกไปจากเกาหลีได้แล้ว และไปใช้ชีวิตอยู่ในฮ่องกงนั่นเอง โดยที่ภาคนี้เนี่ยได้รับภารกิจกลับมาในเกาหลีอีกครั้งนะครับ และต้องบอกว่าอารมณ์ในการดูหนังของภาคนี้นั้นค่อนข้างจะแตกต่างจากภาคแรกอยู่พอสมควรครับผม เพราะภาคแรกจะเป็นอารมณ์ของการที่คนธรรมดาหนีเอาชีวิตรอดหนีซอมบี้ทำทุกวิถีทางให้ตัวเองและครอบครัวรอดชีวิต แต่ในภาคนี้นะครับหนังขยับเข้ามาเป็นหนังแอคชั่นอย่างเต็มตัวเต็มรูปแบบนั่นเองนะครับผมจะเป็นการต่อสู้ระหว่างคนมากขึ้นนะครับในภาคนี้ไม่ใช่เพียงแค่เราจะต้องหนีซอมบี้เพียงอย่างเดียวแล้วนะครับเนื้อเรื่องมันจะเข้มข้นไปถึงเรื่องของความเป็นคน มีการสู้กันมีการหักหลังกันนะครับก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทางของหนังแอคชั่นอย่างเต็มตัวอย่างที่บอกนะครับถือว่าเป็นหนังที่สนุกที่สุดตั้งแต่โรงภาพยนตร์ในประเทศไทยกลับมาเปิดอีกครั้งนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ผมให้คะแนนอยู่ที่ 8 เต็ม 10 ครับผมสำหรับใครที่ชอบดูหนังสไตล์ซอมบี้นะครับเรื่องนี้ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ท่านไม่ควรพลาด ถือว่าเป็นหนังซอมบี้น้ำดีเลยครับและสำหรับวันนี้นะครับการรีวิวโดยไม่สปอยของผมก็จบเพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านดูหนังอย่างสนุกในช่วงลดราคานะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณครับ
ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปถัดๆไป และเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ